สวัสดีครับผมสายัณต์ครับ วันนี้เราจะมา เบิ่ง จอนนี่ฟาร์มสเตย์ครับ ยามคืนครับ3 ทุ่มครับเพิ่นมาเฮ็ดหยังบ่ได้มาลักขโมยของบ่ครับ <laughs> เอ้าก็ต้องกันมา อู้สุดยอดเลยครับนี่ครับคนดัง
เด็กหัวชิปครับชิปหัว
เป็นยังครับไอ้ไก่
เฮ็ดเชียงตามสายครับเฮ็ดนี่ครับ
พอดีห่านขนาดก็เปิดห่านอาหารของยางละ20 บาท
เฮ็ดจังครับ
ผมซื้อมา10 อันก็ได้200ครับ
โอ้ครับครับโอ้ขอบคุณหลายครับ
พอดีก็ปิดดึก
ครับ200ครับ
โอ้ลำโพง
ครับ
เสียงตามสายบ่ครับไอ้ไก่ นี่ส่วนโต๊ะนั่งโอ้ มายังเป็นคนหลายครับ ไม่มันขึ้นเป็นสีของเขาเลยวะ ครับผ่านไกด์กาแฟ ไอติมก็มี เบิ่งบรรยากาศครับโอ้ระวัง มืนหัวสัก ครับบรรยากาศยังเคลื่อนครับ ขอบฟ้าสุดตรงไหนไม่รู้แต่ตะวันขึ้นที่อุบลราชธานี ครับตรงนั่งเด่นอินเทอร์เน็ต มีสิ่งสาพร้อม โอ้บรรยากาศดีครับ กบเขียด ตรงนี้กำลังสร้างใหม่ครับ มันจะมืดแน่ห้าย่างไปมันแค่จะมืดแน่บ่เห็น นี่ตรง บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับเบิ่งยางเบิ่งครับนี่ครับไปมาโอ้มาเลยครับอุบลราชธานีครับ ก็ดำหน้าอย่างนี้อยู่นี่ นี่ครับจะมืดแน่มากก็เว้นบรรยากาศดีครับเป็นสลาสลา นั่งมองนี้เป็นอดซ่าวะ มันมืดแน่ครับเขากำลังติดหลอดไฟอยู่ ตอนนี้ไอ้ไก่เพิ่นกำลังมาติดเครื่องเสียงครับ เป็นแลนด์มาร์คของ เจ้าหนี้มือปราบครับ ตัวนี้เป็นส่วนของกาแฟไปเบิ่งชั้นสองครับ อู้สายบยงยิงสายกำลังเดินสายลำโพงครับ ทางขึ้นเป็นไม้ไผ่ครับ เป็นไม้ไผ่ นี่ครับตรงชั้นสองชั้นบนครับก็มีที่นั่ง มีไฟ เป็นข้าวสารครับข้าวสารมา เอาไฟใส่ข้างในครับโอ้เป็นไอเดียดีครับ คือชั้นสองครับบรรยากาศ ทางตรงนี้ลานจอดรถครับ ไปพุ่นกะอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ ไปนี่กะ อำเภอพิบูลมังสาหารครับกับอุบลราชธานี เดี๋ยวพาเบิ่งตะเวนครับ โอ้ดีดี อย่างเวนนี่คนสิหลาย ครับโกตงใต้สูงเอาโกตงใต้สูงก็อยู่ต่ำแท้
ไอ้เขาอยู่สูงผมก็อยู่ต่ำครับ
โอ้เคยไปทายผมเหลือเป็นตัวหักว่าสิ
เหนื่อยไหมครับ
สารพัดสี
มาเปิดพอดีหันห้านั้นยางละ20 บาท
ครับ เหลือมากนะครับเรื่องพม่าครับ
โอ้เคยอยู่แผนกปีนเฮาอู้ครับ
เรื่อง
ว้า วันนี้นึกว่าผู้ใด อาจารย์เอกตัวนี้ ว้ายสุดยอดยังแล้วนี่
เป็นเอกใจสูง
อาจารย์เอกใจสูงแทน ครับอาจารย์เอกมือกลอง มิตรภาพครับโบแมน
มือกองเหลือเฟือเหลือใจเลย
เหลือใจครับ เหลือใจยังมีบ่ครับผู้มือครับ
เรียกว่าครับเรียกว่าครับ
อาจารย์เอก
มีแต่ผมครับ
ครับครับครับ ผู้จัดการเปลี่ยนใหม่ครับคนตองกับผู้จัดการ
โอ้
ผู้จัดการผม
มาสามคนนั่นผม
ครับที่เหลือกันเขาไปส่งของครับไป
โอ้ส่งของนำเนาะ
เบิดขึ้นเรือแบบนี้ครับมันเป็นปัตตานีครับโอ้ยทำยาเลย
โอ้ เป็นตะม้วนๆมาไปเที่ยวภาคใต้
นี่แต่ก็จะถือปืนครับ
โอ้
นี่ปืนอากาศ แต่พี่น้องตอนรับดีครับทั้งไก่ครับโอ้ดีครับพี่น้อง
อ๋อ
ตอนรับดีพี่น้อง ทั้งไก่ครับ
ตรงนี้เป็นส่วนกาแฟ ที่นั่งครับ โอ้ดีเลย จอนนี่คอฟฟี่จ้วด หมองนั่ง ได้นั่งเมืองหนุ่มบ่ นั่งกินกาแฟ คุยกัน นี่อุปกรณ์มันเอามาติดตั้งเครื่องเสียง มองนี้เป็นมีปลาสมครับนี่ครับ สม ปลาสมมือปราบครับนี่ครับ แหนมสีโค้ง สมปลาตอนเป็น ของฝากจากร้านจอนนี่มือปราบครับ ก๋วยจับก็มีห่อละ35 บาท ใส่กรอกอีสาน มองนี้มองส่วนเฮ็ดกับข้าวครับ อาหาร ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าครับ ตรงนี้ห้องน้ำครับ มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง บรรยากาศดีครับ โอ้สวยงามเลย บรรยากาศ วันนี้ที่จอนนี่ผ่านไปของเรา นี่ครับมากับเฮียจัง จังเรคคอร์ด บรรยากาศดีเว้ยไหมเฮียจัง
ดีอยู่
นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งพญานาคก็ได้ครับเด้อเดี๋ยวกลับมาใหม่ นี่ครับตรงนี้ตรงด้านทั้งหนาครับ ร้านอาหารก็มีป้ายไฟครับ แสงสว่างตลอดครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง พญานาคครับมองมี เป็นลานจอดรถครับ นี่ศาลา นั่ง พักผ่อน หย่อนใจ ก็มีสวนสัตว์ก็มีครับ ตรงนี้ครับไพ่มา ขอนมัสการสักการะ ปู่พญานาค นาธิบดีศรีสุโธ นาคราชครับผม วันที่25นี่คือเป็นวัน พระศรีบวงสรวงครับ เจ้าย่านางพญานาค นาคินีศรีปทุมมาครับ <coughs> นี่ครับสวยงามนะครับ ในภาพเบื้องยัก นี่ครับ ภาพชัดเจนไหมครับ สำหรับไปสีมากอ่ะเรียนเชิญครับ ที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับ ก็มีที่บูชา ขอพระองค์พญานาคก็มีครับ โรตีก็มี <coughs> มองตรงนี้ตัวส้นขาย เกี่ยวกับขนม ข้าวปุ้นก็มีครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอำเภอพิบูลมังสาหารครับ นี่ครับ บรรยากาศเงียบครับ นี่ครับ หลายๆคนดี ก็เคยมาหลายคนนะครับเนาะแต่บางคนบ่ทันมากอะเบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศ เขาเป็นไงก็มีครับเดี๋ยวกลางเว้นสิพาไปเบิ่งแต่ตอนนี้กลางคืนเฮาถ่ายแต่ ตรงที่มีแสงสว่างเนาะครับเนาะ นี่ บรรยากาศดีครับ กับกูก็มี <laughs> ห้ามเดินลัดสนาม มาเบิ่งเบื้องหลังติดตูมพงครับ <laughs> อะไรครับเตาแตก
เป้าแต่กลางขาขวบ
วันไหนอันนั้นขาพับผมก็มีผมมีอยู่เสีย
ครับ
อยู่โกดัง
เก็บตังค์
<laughs>
ขยัน
ติดจักจุดครับไปไกล
ครับสี่จุดครับสี่จุด
สี่จุดบ่ครับ
ครับ
โอ้
ของคาราโอเกะ
โอ้ห้องข้างเก๊กอะไรวะครับนี่ครับ
แต่จะไม่เห็นแต่ว่าเต็มทีมนะ
โอ้คู่มือนี่มันมีเครื่องเสียงเปิดหมดนี่ครับ
เปิดเพลงชุดครับ
เออย่ำเขาเปิดเขาจัดการสร้างไปไหนมาขอสถานที่เราดีว่าแปดอยู่นี่
อาจารย์เดียวก่อน
โอ้ดีเลยครับ เปิดแห้งก็ได้ นำทีมงานโดยโกตองครับตายสูงครับ อัน สารที่ตายแต่บ่อยู่ครับ
แม่นครับบ่อยู่ครับสงสัยนอนมั้งครับนอนกับผู้สาวมั้งครับ
โอ้อยู่ <laughs> นอกกับสาว
อืมบ่เห็นครับ
เรียนใหม่อะ
ผู้สาวเพิ่นหลายตัว
โอ้
ถ้าสิใจ
อันโกตองตายสูงบ่มีผู้สาวหลายคือ
บ่บ่
สาธิตบ่
บ่ครับบ่มีครับ
โอ้
โสดครับโสดครับโสด
โสด
โสดเสมอครับ
คนดังงี้ครับนี่ครับนี่ครับ
มีหออยู่ไต่คนยังถามหา
เราไปทำไมไอ้โกตองเราไปทำไมครับ
บ่ได้ไปครับแล้วเมา
โอ้ <laughs> ติดภารกิจบ่
ไปหอดยาล่า ปลาตองไม่มาเลย
โอ้
ถามหาปลาตอง
อันนี้คือรายการอาหารครับนี่ อาหารจานเดียวก็มีครับ กล้องชัดบ่ อาหารจานเดียวก็มีวัตถุต้มบักแกงผัดก็มียำก็มีครับ เผ็ดทอดก็มี ราคากะ ทั่วไปครับ รสชาติ แซ่บอยู่ครับผมไม่มากินแล้ว อร่อย
โอ้ฮักประตูมาได้ บ่นี้บ่ฮักประตู
เนื้อย่างไม่หมองเงินมืดโอ้บกล้าไปอย่าพี่ดอก <laughs> มองนี้นั่ง มองนั่งโอ้ดีเลย
มีแต่ง้อวะดิ
มองนี้ส่วนรับประทานนั่งรับประทานอาหารครับ ก็ห้ามสูบบุหรี่ครับโดยเด็ดขาด โต๊ะนั่งรับประทานอาหารครับ ก็เดินไปผุนมันก็มีศาลา ครับ ตอนนี้บรรยากาศตรงหน้าครับเสียงกบเสียงเขียด บรรยากาศแบบทุ่งทุ่งครับ คือโซนแลนด์มาร์คของจอนนี่มือปราบครับ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับอยู่ระหว่างทดลองครับระบบต่างๆ หากมีข้อบกพร่องนะครับอะไรผมขอน้อมรับ ปรับปรุงนะครับจากจอนนี่มือปราบ นะครับคือกาแฟ
คุณไม่เสียมเนาะ
สดครับ
รถน้ำใช่ป่ะ
ไอติมอยากกินอย่างแก้วเลยที่จังอยากกินแก้วเลยเพิ่นบ่ได้ล็อกได้นี่อันเปิด
เด็กคนนั้นแบบเก็บมาได้บ่ครับ แต่ยังเก็บเนี่ย โอ้เป็นบ่ครับปี
บันไดเนาะต้องบันไดแบบขาพับเนาะ
เรื่องประมาณครับเริ่มก้าวอันนี้
โอ้ยมันกินไอติมบ่ได้กินดอกนี่กล่องวงจรปิดมันก็มี โอ้มี Wi-Fi พร้อมครับ Wi-Fi ก็มีโอ้หลอดไฟดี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 ออกแบบดีครับ
ดีครับดี โอเคครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ก้าวครับ
ปวดข้อ
กินกาแฟบ่ล่ะครับ ไอ้ว่างกับส่งกาแฟเราด้วยครับเด้อ จานอีกครับเดือดใจโอ้เดินสาย
เอาตัวนี้เป็นบันได
ช่วงนี้เดินสายนะครับเนาะ
เดินสาย
เดินสาย
เดินสายเอาคนก็ว่าใช่ เดี๋ยวดับครับ
มือไปใส่ครับมืออื่น
คือด่าที่ด่าครับ
โอ้อยู่หลานครับ
ขึ้นไปภาคเหนือภาคเหนือ
อู้ผักเนี่ยผมไปแล้วไหมน่า ไปเที่ยวเชียงราย
ไปป่ะครับ
จะไปเที่ยวเชียงรายจังเลย
มันลงไต่ครับมัน ไต่กับไต่ครับสุดจุดปวดแบบมาเลเซีย
โอ้มาเลเซียผมครับ
เบตงครับเบตง
โอ้ จำนวนนะครับเนาะ
ปนังเดชา
เอารถยังขับไปไกล
กระบาบกระบาบ
กระบะบ่ครับ โอ้เป็นตะมวน ปักไต
มวนครับทั้งมวนแบบตื่นเต้นนะครับ แต่เด็กก็หิวข้าวเช้าเด็กกินข้าวเช้าเจ้าม่วงกับเด็ก หาโมงแรกครับผม
หาโมงแรง
ครับ
โอ้ตื่นเต้นหลาย
พวกการนั่งกินครับ
ปากกานั่งกิน
ครับ ตื่นเต้นรอครับรอ มันตัดสายเป็นโกงตัดสายเป็นโกง
ไพศรีมาจังหวัดอุบลครับก็อย่าลืมมาแวะครับที่ พื้นที่โฮมสเตย์ของจอนนี่มือปราบครับ แลนด์มาร์ค ครับอยู่บ้าน อะไรครับบ้านนาแก่ครับตำบล ละเวอำเภอพิบูลมังสาหารครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ แล้วสุดท้ายเบิ่งกังเว้นให้เบิ่งเอาคลิปนี้เอาไว้สำหรับครับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายัณซาวด์ Channel และก็ช่อง YouTube สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับ จ้วด